ผมนาวาโทบุญเชิด แจ่มเที่ยงตรง ครูวิชาการบริการแผนกศึกษา โรงเรียนพลาธิการ กรมพลาธิการทหารเรือ วันนี้ผมจะแนะนำการพับผ้าเช็ดมือเป็นรูปหมวกเซียนนะครับ วิธีการพับมีดังนี้ครับ อันดับแรกคลี่ผ้าเช็ดมือออกนะครับ ต่อจากนั้น พับทะแยงมุมนะครับ หันผ้าทะแยงมุมนะครับ พับส่วนล่างขึ้นไปส่วนบนนะครับ โดยให้ ยอดของมุมที่พับขึ้นไปนะครับ ห่างจากยอดด้านบนประมาณสองนิ้วนะครับ ต่อจากนั้นรีดให้เรียบนะครับ รีดให้เรียบครับ ต่อจากนั้นเราจะพับชายด้านซ้ายและด้านขวาขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยให้ชายผ้าที่พับขึ้นมานี้ เสมอกับยอด ของชายผ้าที่เราพับขึ้นมาครั้งแรกนะครับ เมื่อ พับเรียบร้อยแล้วเราก็รีดให้เรียบนะครับ รีดให้เรียบ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาทางด้านซ้ายครับ พับขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ให้ชายผ้า เสมอกับยอดชายผ้าที่เราพับขึ้นไปครั้งแรกนะครับ เรารีดให้เรียบครับให้อยู่ตัวนะฮะ ต่อจากนั้น พับชายล่างขึ้นไปนะครับ ให้ต่ำกว่ายอดที่สองนะครับ ต่อจากนั้นกลับด้านของชาย ของผ้าเช็ดมือนะครับ ให้ทางด้านเรียบขึ้นนะครับ ต่อจากนั้นรีดให้เรียบแล้วเราก็จับชายผ้าม้วนขึ้นมานะครับ ทั้งซ้ายและขวานะฮะต่อจากนั้นนำชายมาเหน็บนะฮะมาเหน็บ สอดเข้าเข้าซึ่งกันและกันนะครับ ให้ฐานเสมอกันนะฮะแล้วก็ตั้งขึ้นนะครับ ต่อจากนั้น ดึง ชายผ้าลงมาทั้งสองด้านนะครับ แต่งพยายามแต่งให้สองด้านนี้ กางออกมาเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ดึงส่วนที่สองลงมานะครับ จัด แต่งเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะได้รูปหมวกเซียนนะครับ เพื่อนำไปวางไว้ในโต๊ะอาหารนะครับ